หน่วย ข้าว สายชั้นปฐมวัย โรงเรียนสนามบิน
มาฟังรำข้าวกันหนา มาฟังรำข้าวกันหนายายเกียงจะมาลำข้าวเพลินใจ คุณครูปฐมวัยวันนี้รวมใจกันมาถ่ายทำขอเชิญทุกคนนั้นมาร่วมกิจกรรม มาร่วมกันทำกิจกรรมหน่วยข้าวกันเอ่ยกิจกรรมหน่วยข้าวกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูออฟแล้วก็
คุณครูปอค่ะ
คุณครูปอนะคะ ในกิจกรรมของการทำข้าวจี่นะคะ เด็กๆก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูออฟจะแนะนำอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะใช้นะคะในวันนี้ให้เด็กๆได้รู้นะคะ เวลาเด็กๆได้ไปทำเด็กๆจะได้รู้ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องมาปั้นข้าวเหนียวกันก่อนค่ะ อาจจะปั้นเป็นแบนๆแบบนี้นะคะ เด็กๆ หรือว่าเด็กๆคนไหนชอบ ก็ทำเป็นกลมๆแบบนี้ได้นะคะกลมๆ ก่อนจะปั้นต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ เป็นกลมๆกลมๆ เพื่อเพิ่มรสชาติเราก็จะ ใช้เกลือนะคะ เกลือโรย ใช้เกลือ โรยข้าว บางคนอยากให้ข้าวเหนียวมีหน้าตาน่ารักน่ารักเอามาปิ้งก็อาจจะ คุณครูอาจจะทำหัวใจให้หน่อย ได้หัวใจหนึ่งดวงค่ะ
ใส่เกลือนะคะ
หรือถ้ามีแม่พิมพ์นะคะ เด็กๆ ถ้าที่บ้านของเด็กๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่มีแม่พิมพ์ก็อาจจะมีเป็นรูปสัตว์เป็นรูปหมีอะไรที่น่ารักน่ารักได้อันนี้คุณครูออฟได้หัวใจหนึ่งดวงนะคะ
คุณครูปอก็จะนำไข่เราเอามาทาข้าวจี่ด้วยนะคะ จะได้เหลืองสวยงามค่ะ
สวยงามไม่พออร่อยด้วยค่ะเด็กๆ เอาไว้ใส่ทาไข่นะคะเวลาเราจี่ข้าวเสร็จแล้ว
ไปนะคะ เราก็จะเอาข้าวค่ะ
ไปจี่ไฟนะคะ
ไปจี่ที่ไฟไปปิ้ง ก่อน
ไปคุณครูปอก็จะเอาข้าวจี่มาทากับไข่นะคะ
เสร็จแล้วก็ปิ้งไฟเลยค่ะ
แล้วก็ปิ้งไฟเลยค่ะ เวลาเราทาไข่ก็จะเหลืองแบบนี้นะคะ ต้องกลับไปกลับมาไม่ให้มันไหม้นะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สวยงามและอร่อยด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะข้าวจี่ของเรานะคะ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเห็นไหมคะว่า ข้าวสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายรูปแบบมากเลยข้าวจี่เป็นยังไงบ้างคะน่าอร่อยมากเลย เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะทำข้าวจี่ที่บ้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูออฟแล้วก็คุณครูปอนะคะ จะกลับมาพบกับเด็กๆใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ